คอกแบบโบราณนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง หากผู้ใดอยากลองเลี้ยงเบิ่งครับ แต่เฮ็ดแบบนี้ก็ประหยัดเด้อครับ บ่ได้ลงทุนหยัง ลงทุนแต่ไม้เจ้าของครับ
หาตัดไม้อยู่จ้า
ไว้ย้านมันหล่นนะครับ ได้ซื้อตั้งแต่โตที่ว่าเอาลิ้นมันจูนั่นละ
ตัวละ 35 บาท
35 บาท ที่มันเป็นสแตนเลสน่ะเนาะ
แม่น
ก็บ่แพงเลยครับ นี่ตัวนี้ ได้ซื้อ ว่าง่ายๆ ลงทุน 35 บาทไป
นี่ซื้อกับท่อมันนี่
กระท่อนี่เอาตีไว้ 50 บาทนะครับ ว่าเพิ่นก็ได้ลูกอยู่เลยครับ <laughs> โอ้ย ลูกมันก็ตาฮักแท้ เบิ่งนี่แหละครับ ลูกหมูครับ โตมันสะอาดดีแฮงครับ ดึงเองนะครับนี่ โอ้ย หมู ตัวไหนก่อน 14 สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ฮอดนาแอดมินเลยเด้อครับ อยู่นาเลยครับ พี่เขยเพิ่นก็จะเลี้ยงไก่ตีนะครับ ไก่ชนเนาะ เลี้ยงงัวนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพาไปเบิ่งฟาร์มหมูเพิ่นเนาะ โอ้ มักคักเนาะ ไก่ชน งัวใหญ่เนาะ ก่อนอื่นกะ งัวใหญ่ งัวใหญ่ มาฮอดก็มาเบิ่งมันกินครับ พี่สาวกินอิหยังนี่ครับ ขี้โปมครับ เพิ่นกำลังขั่วขี้โปมนะครับเด้อ สิป่นขี้โปม นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟาร์มหมูเพิ่น มีกี่โตแล้วบุ กำลังเฮ็ดบ่พอปี ไปถ่ายแต่ผู้อื่นครับ มาถ่ายฟาร์มให้เอื้อยซะก่อนนะครับ มื้อนี้ นี่ครับ มาด้านหลังครับ นี่ครับ สาปลาครับ สาปลา อันนี้เป็นสาปลาของพี่สาวเด้อครับ แต่ก่อนผมก็เพิ่นแบ่งกันแล้วเด้อครับ ก็เลยเหลืออยู่ส่ำนี้เนาะ อันนี้ให้พี่สาวนะครับ ของผมอยู่พู้นนะครับ สาปลาแล้วก็ นี่ครับ อยู่เทิงคูสาเด้อครับ เพิ่นก็จะปลูกบักนาว จักปลูกจั่งใดดอกนี่ นี่ครับ บักนาวเพิ่นก็ออกหน่วยได้เด้อนะครับ นี่ มีหน่วยอยู่ตัวละ นี่ครับ เกษตรผสมผสาน เอ้า ก่อนไปฮอดไอ้ฟาร์มหมูนะครับ กะเดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนครับ อันนี้เพิ่นปลูกบักเขือครับ นี่ปลูกบักเขือไว้ เกษตรผสมผสานนะครับ ก็คือว่ามีหยังก็ปลูกไว้ครับ นี่บักพริกกำลังสิใหญ่ ส่วนมากบ่ค่อยฉีดยาแล้วครับ เพราะว่าไว้กิน เหลือกะขายด้วยครับ เหลือกะขาย นี่ครับ บักเขือกำลังออกดอกตัวนี้ กำลังออกดอกนะครับ เห็นดี มีหน่วยแล้วครับ นี่ กำลังมีหน่วยนะครับ จ่อหน่วยแล้วครับ นั่นบักถั่วเพิ่นก็มีข้างหนึ่งนะครับ บักถั่วข้างหนึ่ง แล้วก็มีปลูกดอกไม้ไว้หยังล่ะครับ <laughs> ผมบ่ได้มาโดนนะครับ <laughs> บ่ได้มานาโดน กอไผ่นะ นี่ครับ โอ้ บักเขือเพิ่นงามตัวนี้ เบิ่งตัวละครับ ดอกหลายเลยครับ เขืองามอยู่ตัวนี้ นี่ดอกมันครับ โอ้ หน่วยมันกำลังออกครับพี่ หน่วยมันบักหลายหนึ่ง โอ้ นี่ครับ ผลหน่วยมันครับ ผลหน่วย หน่วยมันหลายเด้ครับ ต้นก็บ่สูงปานใดครับ นี่ หน่วยมันงามแฮง ดอกเพียบเลยครับ เป็นขาวๆ เลย อันนี้ปลูกไว้กินนะครับ บ่ได้ปลูกไว้ ก็จริงๆ ถ้ามันเหลือก็ขายนะครับ ขายตามตลาดนี่แหละ แล้วก็เอาไว้ให้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องไว้ป่นไว้แกงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฟาร์มหมูต่อกัน อันนี้ย่างผ่านหยังกะถ่ายเลยครับ เพิ่นก็เฮ็ดไว้หลายอย่างครับ เอาพอไว้ได้กิน แล้วก็อยู่นาเนาะ เฮ็ดสวนอยู่นาครับ นี่ครับ บักนาว โอ้ย บักนาวหน่วย หน่วยบักนาวครับ หลายอยู่เด้ เป็นหน่วยของเราอยู่เด้ครับ นี่ ก็ปลูกไว้ พอได้กินครับ นี่ หน่วยบักนาว อยู่เทิงคูสาเด้อครับ หน่วยงามเลยครับ เดี๋ยวกลับมาจะสิปิดเมือนำครับ โอ้ อันนี้ก็งัวเอื้อยอีกคนหนึ่งนะครับ เพิ่นพากันเลี้ยงงัว โอ้ งัวเรางามตัวนี้ แดงจึ่งขึ่งเลย อีแตงโมบ่นี่ ยาฮู มาที่โท ครับ งัวเรา แดงจึ่งขึ่งเลย ติโถ ตัวแม่อย่างดี มีกองขี้ไก่พอ โอ้ เกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อย นี่ครับ มีบักบวบพร้อมครับ อยู่ข้างคอกหมูเลยครับ นี่ โอ้ บักบวบครับ นี่ครับ บักบวบ หน่วยมันครับ บักบวบธรรมชาติเด้อครับ <laughs> ขึ้นนำต้นไม้เด้อครับ กอไผ่กอเก่าครับ นี่บางเทื่อเพิ่นก็มานอนพี้เด้อครับ บางเทื่อเพิ่นก็นอนอยู่สะอาด อยู่เถียงนะครับ บางเทื่อก็มานอนเฝ้าหมูอยู่นี่ครับ นี่ เวลามันจะออกลูกจังซี่ เพิ่นก็ต้องมานอนเฝ้าใกล้ๆ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเถียงอีกเถียงหนึ่งอยู่พี้ครับ มันหลายเถียง โอ้ บ่มาโดน ใหญ่กว่าเก่าแล้วตัวนี้ ฟาร์มใหญ่ตัวนี้ ฟาร์มใหญ่แฮงตัวนี้ เอาอีหยังบัดคือนอนว่ามันคอรอแท้
เตรียมตัวจะออกน้องแล้ว
นี่ครับเป็นใส่ โค้งใหม่ <laughs> ธรรมชาติอีหลีวะ ใหม่ยุค่าตัวนี้เตียว นี่ครับ ตีเป็นกระสู่ คอกใหญ่นะครับนี่ มีรูปทรงนี่ครับเพิ่นเฮ็ดจังซี่ ตีเป็นกระสู่แล้วก็มีทั้งขาง อันนี้นอนทาออกลูกเด้อครับนี่ แม่นบ่ นอนทาออกลูก เอาหมองห้างหน้ามันคือมันบ่หัวบ่น่ะ
บ่แล้วเนาะ
ยาอยู่บ่มันคือบ่หัว
บ่
ที่ไรซื้อก็บ่ออก โอ้นี่ระบบน้ำเพิ่น ระบบน้ำยังวะนี่วะ
เฮ็ดแบบโบราณเนาะคนบ่มีตังค์
ระบบน้ำแบบโบราณนะครับนี่ <laughs> ทั้งน้ำต่อครับ ก๊อกซื่อๆ เอาน้ำมาเติมใส่ซื่อนะครับนี่มีแต่หมองนั่น หมองให้เพิ่นเอาลิ้นดันเนาะเอาลิ้นดันซื่อๆนี่ครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดบ่โดนนะครับประมาณปีหนึ่งยังบ่พอปีปานใดนะครับ แต่ยังเป็นฝั่งหนึ่งเป็นโบราณนะครับแบบว่าเพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้เป็นแบบโบราณนะครับ เอาเสือกมัดไว้ แล้วก็มีถังน้ำนะครับนี่ถังน้ำ ถังสีเฮาล่ะครับแล้วก็ ต่อ ท่อ PVC ออกไปซื่อครับแล้วก็มีจุกนี่ครับ มีจุกแค่นั้นเองอาจจะซื้อแต่จุกนี่ครับจุกไอ้ จุกต่อกับอัน PVC นี่ครับ ก็ได้ครับแบบนี้
นี่ละ
ธรรมชาติครับประหยัดเพิ่นว่าประหยัด <laughs> เบิ่งเอาง่ายๆครับนี่ ไม้เพิ่นยังเอาไม้เศษมาต่อกันเอาต่อกับปูเอาครับ ไปตั้งคู่ถังเลยครับ <laughs> Modify ดีแห้ง DIY เอาครับช่วงนี้ก็ประหยัดครับยัง ทุนกำไรยังบ่มีปานไหลครับ กำไรเพิ่นก็เอามาลงหมูเบิดครับ <laughs> นี่ ถังน้ำพร้อมพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เลี้ยงหมูอยู่ทุ่งนาด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็แม่พันธุ์ด้วยนี่
ให้ลูกลูกอยู่นี่
ใช้ลูกมันเอ้า ว่าอยู่มันคือจีจอย
ลูกอยู่ฝั่งนี้14ตัว
โอ้ นั่นครับมันมีลูกก็เด้อครับถึงว่ามันจะอยู่กับสู่ไม้ก็สร้างเลยครับแต่ว่ามันก็ได้ลูกอยู่เด้อครับ <laughs> โอ้ยลูกมันก็ตาหักแท้ <laughs> ลูกงูเลย มันคือขาวขลอนกันแหละเด้อ <laughs> โอ้ยนี่ครับนี่ อ๋อ เบิ่งนี่แหละครับลูกหมูครับ โตมันสะอาดดีแห้ง โตขาวกะลอนแคลน
โตตัวไหนตัวนั้นคอกหนึ่งตัวนั้น
14โตกี่มื้อเลยนี่
นี่ละ14ออกได้ 15ตายตัวหนึ่ง
บอกว่า บอกหมายถึงกี่มื้อเลยนี่ซ้ำนี่
นี่เลย11มื้อนี่
11มื้อ
แม่
หมู11มื้อเลยครับนี่ นี่แม่เวลาออกแล้วท้องก็จะจอยแบบนี้ครับ แต่ว่าตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ กระสู้เพิ่นก็สิเอาไว้จังซี่เลย เป็นไม้นะครับ เอาไม้ตอกตะปูเอาครับ แล้วก็เอาเสือกมัดเอา แบบเก่านะครับ
ตัวนี้จังใส่ก็พื้นมาเบิ่งตัวนี้
แบบเก่า ใส่ แบบใด
แล้วก็แม่มันเหมือนกัน เป็นลูกเก่าตัวนี้ แม่ตัวจอย
โอ้นี่ครับกำลังดูดนมอย่างคักเลย
แม่จอยเลย
แม่คือจอยแถวนี้ มันออกลูกแล้วแม่ลูกมันกินนม กี่มื้อแล้วจะเอาลูกมันออก จาก
อีก10 มื้อเขา
10 มื้อก็ย้ายลูกออก
เนี่ยเพราะว่าแม่มันจอย
นี่ครับขอกเพิ่นก็จะเป็นจังซี่เด้อครับฝั่งนี้เพิ่นแบบมีเงินในจักหน่อยนะครับเฮ็ดเป็นปูน <laughs> นี่ครับ ค่อยๆขยายไปเพิ่นว่ากำลังหัดเลี้ยงครับ
อืม
กำลังหัดเลี้ยงกะ
แต่เติมแม่มา
แต่ว่า เฮ็ดคอดเองได้นี่ หัดเลี้ยงอยู่แต่ว่าฝีมือเราเฮ็ดคอดเองได้นะครับ ดึงเองนะครับนี่อุ้ยหมู ตัวไหนก่อน14 โตตัวนี้
ตัวนี้
นี่ครับ ยังเมษา
ชื่อ
อ๋อน้องเมษา น้องเมษา
เมษา
อันนี้ยังพฤษภาป่ะ
ตัวนี้สกอต
สกอตโอ้ซื้อแม่หมู 14 โตตัวนี้สกอตนะครับ
เออ ซื้อแม่พันธุ์ ตัวนี้
โอ้น่ารักดีเว้ย
ตัวนี้มุกดา
น้องมุกดา
ตัวนั้นน้อง
ต้องมีซื้อ
ตัวนั้นมีน้อง
มุกดาสกอต <laughs> แล้วแต่สีเอื้อนไป
โอ้ยต่างซื่อ
<coughs> โอ้น่ารักแต่ว่า
จะสั่งแล้ว
ให้ทายเบิ่งอย่างเดียวนะครับบ่ไปจับหมูเพิ่นเด้อ นี่ครับไปเป็นจับผู้เดียวนะครับ บ่มีซื้อครับหมูน้อยม้วนนี้ครับตั้งบ่ถูกแล้วครับเพราะว่ามันยังบ่มี นี่ครับเพิ่นก็จะอยู่กับหมูเพิ่นนี่แหละครับเดี๋ยวก็ว่าไปเบิ่งงัว หาหญ้าให้งัวต่อ
โอ้ยอยากหลาย
เวียกหลายแห้งว่าซั่น <laughs> พี่ครับฝั่งนี้ก็มี อันนี้ก็เป็นกระสู้โอ้เป็นอันหยังก็คือ
เป็นตะแกรง
เป็นตะแกรงนะครับ
แกงไหมบ่มีเงินซื้อเหล็กคือเพิ่น
ตะแกรงใหม่ modify เอง
เออเฮ็ดเอาเอง
ต้องเฮ็ดออกทั้งข้างเพราะให้ลูกมันแล่นออกมาทั้งข้างบ่
แม่น
ให้แม่อยู่ตรงกลางลูกแล่นซ้ายขวานะ
อืม
มันเหมือนเตียงเนาะ เหมือนเฮ็ดเตียงแต่ว่า ล็อกแม่มันไว้นะ ก็เอิ้นตะแกรงนะครับเอิ้นตะแกรงนี่ครับมันกินน้ำ ตะแกรงแบบ modify ด้วยครับมองให้น้ำกับแบบ modify ด้วยครับนี่ modify เองเลยครับนี่แบบ ผูกกับคือแล้วครับลงมาใส่ถังสี จ่อตั้งแต่อัน ทอใส่นะครับนี่ก็จะเทศเป็นแบบ โอ้ น้ำก็บ่ไหลออกตัวแล้วเนาะ
แต่เฮ็ดแบบนี้ตัวมันบ่มีเงินลงทุน
เงินยังลงทุนยังบ่หลายเลยครับนี่ครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดมาบ่ถึงปีครับกำลังศึกษาแต่ว่าได้จากแม่หนึ่งเป็น 3-4 แม่เลยนะครับนี่ อันแม่นั่นก็หา ได้ลูกเก้าโต
นอนแล้วโอ้ยขี่มันจะใส่บุ
เก็บขี้เก็บหยังเลยครับ ยามมื้อเช้ามามันก็จะเก็บขี้เก็บหยังคู่มื้อแล้วครับ นี่ครับ นอนกองกันอยู่นะครับ ลูกหมูเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นอนร่วมโตกันนะครับ นี่ครับ นอนกับหลอดไฟเลยครับ เพิ่นจะเลือกมานอนข้างหลอดไฟ มันจะอุ่นเนาะ มันนอนข้างหลอดไฟมันอุ่น นี่ครับ
ตลาดมานอนเอง
มันฉลาดของมันครับ หมูมันหนาวมันก็มานอนข้างหลอดไฟนี่แหละครับ นอนเต็งกันอยู่ครับนี่ นอนทับกันนะครับ แต่แม่ก็เสยอยู่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะมาทุกเช้าก็เก็บขี้หมูนี่แหละครับ ผู้ใดขี้เดียดก็สิเลี้ยงยากแหน่จักหน่อยเด้อครับ
มันบ่เหม็นดอกหมูแม่พันธุ์
หมูแม่พันธุ์ขี้บ่ค่อยเหม็นเพิ่นว่า มันกินห้ำ
บ่เหม็นคือหมูอันขุน
บ่เหม็นคือขี้หมูขุนนะครับ หมูแม่พันธุ์เพิ่น นี่ครับ ก็ใส่เกียงนี่แหละครับ เอาใส่เกียง แล้วก็ตักขี้มันไปเทร่วมกันไว้ จักหน่อยขายขี้มันอีกเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ขายดอก เพิ่นเอาไปใส่ผักเพิ่น ใส่ผักใส่หญ้าจักหน่อยก็ว่าปลูกข้าวโพดอีกครับ ลงข้าวโพดอีกก็สบาย ใส่ขี้หมูเจ้าของนี่แหละครับ ใส่หน้าเพิ่นทั้งนั้นครับ โอ้ย ข้าวนี่งามคักล่ะ ตักมาก็ใส่ในกระสอบไว้ครับ ก็จักหน่อยก็เอาไปใส่ข้าวโพดนะครับ วันนี้เพิ่นก็จะออกนะครับ มื้อนี้ สี่ห้าโตนี่ครับ นี่โตใหญ่ๆ นี่ พอได้ค่าแอ้มเถียงน้อยเพิ่นครับ นี่ <laughs> เถียงน้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดนี่ครับ พอได้นอนเฝ้าหมูเพิ่น จริงๆ เถียงใหญ่ก็มีครับ แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นมานอนเฝ้าตอนหมูจะออกคลอดนี่ครับ จะคลอดลูกก็ต้องมานอนใกล้ๆ
ย่านแม่มันทับเบิ่ง
ย่านแม่มันทับลูก แล้วก็ซอยมันการเอาลูกออกนะครับ ตัวนี้ก็แม่ม่านเพิ่นนะครับนี่ แม่พันธุ์เพิ่นกำลังสิออก อีกบ่กี่มื้อมั้งครับนี่
แม่มันสิ 10 นี่ละ 10 พฤศจิกา
นี่ครับ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ออกไป 10 กว่าตัวนะ ก็ได้เงินอยู่ครับ พอได้ใช้ พอได้ใช้ได้สอยนะครับ กำลังขยายสายพันธุ์เลยครับ นี่เพิ่นมีตัวเดียวตอนนี้ สี่ห้าหกแม่ด้วยครับ แม่พันธุ์เพิ่นหลากหลายเลยนี่ครับ แต่ว่าก็ตัวคอกตัวหยังเพิ่นก็ยังใช้แบบธรรมะ เขาเรียกว่าแบบโบราณมันวะ <laughs> แบบโบราณนะครับ แบบนี้ นี่ครับ คอกแบบโบราณนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง หากผู้ใดอยากลองเลี้ยงเบิ่งครับ แต่เฮ็ดแบบนี้ก็ประหยัดเด้อครับ บ่ได้ลงทุนหยัง ลงทุนแต่ไม้เจ้าของครับ
หาตัดไม้ยูคามาเฮ็ดเอา
ตัดไม้ยูคามาเฮ็ดเอาเด้อครับ ข้างๆ กับไม้ไผ่
แต่อยากใส่แต่หม่องยืนนี่ ซื้อเอาแต่ไม้มาใส่สามแผ่นก็พอ มันก่อก็ใส่ไม้ยูคาก็ได้
ใส่ไม้แป้นปีกเลยครับ เป็นไม้แป้นปีก
บ่ได้ลงทุนหลาย
โมดิฟายจังซี่ครับนี่
แต่แม่นเอาไปซื้อเหล็กตะแกรงเหล็กน่ะมันสิ 6,500
โอ้เบิด 6,500 เลยครับถ้าเป็นตะแกรงเหล็กที่เขาเฮ็ดไว้ขายเลย
แม่น แม่น
อันนี้บ่ได้เสียเงินหยังเลยครับนี่
เฮ็ดเอาเอง
แต่ใส่แรงงานเจ้าของเนี่ยจักหน่อย
เฮ็ดเอาเอง
เมื่อยแน่นะครับก็บ่ได้เมื่อยแล้วครับนี่ไม้ก็บ่ได้ใหญ่หยัง
เฮ็ดสองมื้อ
สองมือแล้วครับนี่ ไม้เพิ่นก็เอาไม้ต่อกันเด้อครับนี่ <laughs> มองใส่ถังนี่ครับ โมดิฟายเลยครับนี่ก็มัดเสือกไว้ยานมันหล่นนะครับ ได้ซื้อตั้งแต่โตที่ว่าเอาลิ้นมัน
อันนั้นเฮ็ดตัวละ35
จูนั่นละ
บาท
35 บาทที่มันเป็นสแตนเลสน่ะเนาะ
แม่น
ก็บ่แพงเลยครับนี่ตัวนี้ ได้ซื้อว่ายังไงลงทุน35 บาทไป
นี่ซื้อกับตัวมันนี่
กระท้อนี่เอาตีไว้ 50 บาท
10 บาท
นะครับ
มันบ่ได้ลงทุนหลาย
50 บาทนี่ก็ได้คอกหนึงนะครับนี่
ซื้อเหล็กกับปูนเฮ็ดตะแกรงเนี่ย
แต่ถ้าเป็นเหล็กก็5-6 พัน
แม่น
ตัวนี้ก็ประมาณ50 บาทได้ครับก็สามารถเลี้ยงหมูได้นะครับนี่ เฮ็ดแบบโบราณเพิ่นว่าครับเฮ็ดแบบโบราณโอเค มื้อนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี่ก่อนครับสำหรับคลิปมาเบิ่ง พาผู้ชมมาเบิ่งอัน ฟาร์มหมูนะครับฟาร์มหมูเอื้อยผมนี่แหละเพิ่นกำลัง ขยายนะครับจากตัวเดียวนะครับตอนนี้เป็น 4-5 แม่แล้วนะครับแล้วก็มีที่ขายไป10 กว่าตัวนะครับ ก็เพียงแค่บ่ถึงปีครับเพิ่นก็ถือว่า ก็พอได้อะครับพอได้ขยายพันธุ์นะครับเดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวจัง ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมลง เบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับเด้อเพิ่นก็มีลูกหมู ขายตลอดนะครับพ่อพันธุ์นะครับลูกหมูนี่ เพิ่นก็สิปล่อยเรื่อยๆนะครับก็โทรเข้ามาเช็คได้ครับ หมูก็แบบที่ถ่ายให้เบื้องนี่แหละครับน่ารักแค่หมูเพิ่นลูกหมูเพิ่นนะครับมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับเด้อ เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรเอ่ยแล้วไว้ให้อยู่นะครับ กับประมาณ20กว่ามื้อเพิ่นจะสามารถปล่อยได้นะครับ นี่ครับ มีแต่ตัวอ้วนๆนะครับตัวขาวๆตอกปอกแป๊กๆนะครับเด้อนี่ มีเบอร์โทรอยู่บ่เจ๊
มี
เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นนะ
063
แนมกล้องกันติล่ะ
ไป
063
253
253
3360
3360เจ้าของฟาร์มยังนอนนี่
บ่พง
ฟาร์มพ่อพงนะครับฟาร์มพ่อพงนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปไว้ให้นะครับแล้วก็โทรมาถามมันเอานะครับ เพิ่นมีเรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นมีหลายแม่พันธุ์อยู่ นี่เดี๋ยวก็ออกอีกอยู่ ครับมื้อนี้ก็ ช่องเกษตรพาเพลินนะครับโดยอลังพาเพลินกับคง สิ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ไว้พ้อคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตหมูน้อยม่วนนี่มั่งให้เบิ่งใหม่นะครับผม แล้วก็มีฟาร์มเอื้ออ้ายครับ อยู่ฝั่งพุ้นครับ เป็นฟาร์มหมูคือกันนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แล้วก็มื้อใดที่หมูออกนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งวิธีการเอาออกนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ คลิปดีๆ เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งอีกนะครับผม ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มันมาตอมกันดีแต่ว่า
มาเล่นไฟเนาะ เห็นไหมครับ เล่นผ้า เล่นผ้า